สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่าไทยทำนี่ต้องเสียเยอะนะคะ
แม่นบ่ครับ
เอาจ้ะ ลิปสติกกับพุทธ เดี๋ยวเอาข้าวอันเข้ากล้องผู้ละจักบาท
<laughs> ไอฟรีครับไอฟรี
ให้ฟรีแต่ว่าผู้มาไทยต้องเสียเงิน
ไอ้ลงกี่โมงครับนี่
เนี่ยเพิ่นว่า10 โมงนี่แหละ
อ๋อ10 โมงนะครับ
10 โมงไปนี่
ครับผมเดี๋ยวไปญี่ปุ่นก่อนนะครับ
จะได้พักกันจับป่าเพื่อการกุศลนะครับตอนนี้9:35
บ่ได้มาตึงแฮครับเหมือนว่าไทยกล้องครับ
ก็คือเวลาที่ ทางช่องไทย หรือว่ายิ่ง 016ให้พี่น้องเลย
เอาไปใส่ ไปใส่ ลงแล้ววะ
พักกันจับป่านะครับก็คือ 10โมงตรงนะครับ
ถึงจังหวะ ประกาศลง ยังไม่ได้ลงตึกเด้
สำหรับท่านที่เดินทางมาแล้วนะครับก็ขอ
เอาว่า
พนักงานทีมงานนะครับ
โอ้เสียนแห่ไหม
ในการขอบัตรขอตั๋วนะครับ เพื่อเป็นการกุศลของเฮา
หืม รางวัลมือวะ
ซอยๆกันนะครับ
โอ้
มีปลาหลายนะครับแต่ว่าหาฟังอาจ
<laughs> แม่นปะครับ
จะว่างให้ใจนะครับจะไป
เอ้ากูใส่เผาบ่
แต่ว่างแผนกันที่ปล่อยน้ำไว้นะครับเฮ็ด
เอาบ่ไปอีก
รุ่นนี้บ่ต้องใส่เผาครับเนี่ย
คันท่อไว้นะครับ
เกี่ยวอย่างเดียว
ถ้ามีการจะเปิดน้ำ
เกี่ยวอย่างเดียวครับเนี่ย
นะครับพี่น้องเขาลงปลาก็จะเปิด
อ่า
เนี่ยได้ทั้งสองครับเนี่ย
น้ำออกนะครับให้เหลือ
ครับ
เอาไว้ใส่เผาเนี่ยเคยเห็นบ่นี่
เฮ้ยเสียแห่ใส่
แต่จะว่าปลาหลายนะครับปลา
เกี่ยวอย่างเดียว
แห่ใส่แห่
หลาย
วันนี้
น้ำก็สิเล็กน้อยเหมาะสำหรับ
แหบ่มีวันนี้
อ๋อ
การเดินแห่
แหบ่มี
ใช่ฝีมือล้วนๆว่านมาเนี่ย
อยู่ล้วนสิงมข้างน้องไหม
ป้า
ครับปลาที่เราฟังหลายอยู่ครับตอนนี้ทีมงานของฮ้างสตูดิโอนะครับเพิ่นสิมาทำมิวสิกนะครับ
<laughs>
จากเพิ่นได้เดินทางมาถึงแล้วนะครับ
ครับผม
เพราะว่าโทรประสานกันเรียบร้อย
วันนี้นุ่มสิพา
การถ่ายทำวิดีโอกันเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อ
มาเบิงพี่น้องเพิ่น
ผู้ใดจะปลาโตไง
ลงแหครับ ลงแหอยู่ หนองวังไงครับ ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศช่วงเช้าๆนะครับ ตอนนี้
เอารางวัล
คนก็ยังท่านได้มาหลายครับเดี๋ยว
นะครับกระสอบหนึ่งเนาะ
อีกจักหน่อยครับ เดี๋ยวนุ่ม
กระสอบหนึ่ง
ขี่รอบๆหนองครับเพราะว่าหนอง
รางวัลก็
วังไงเนี่ยน่าจะ
ขวด ซื้อเองขวดน้ำซื้อให้ขวดน้ำก็ซื้อให้
ขี่รอบได้นะ
ว่า
เฮ้ยแก้เราบอกแก้เราบอก
มีครับมีครับ
ไม่เอาไม่
มีรางวัลปลาใหญ่เนาะ
โอ้เดี๋ยว เอาครับเดี๋ยวเอา
เอา1 2 3ครับ
มาเบิ่งเซียนหน้านี่
แต่พบจะมีนะครับรางวัลสำหรับป่าใหญ่นะครับ ขอ
คือว่า
ตาช่างกลางเด้อ
เฮ้ยเมื่อย
คุณอรยา
ยังนี่ยังนี่ยังนี่
ตึกแห
อ๋อโบนี่ไหมนี่ไหมโอน
แม่อรยาเอาตาช่างกลางเอามาในเด้อตาช่าง
ซื้อบัตร
เฮา
ฮะ
ซื้อบัตร
เพื่อ
คือวัด
ประธานสีผู้ว่างไงเนาะประธานสี อันลูกชิ้นที่ลงท่านมาดิ โอ้ยบ่ได้ยินว่ะ ประธานศิลพร เดี๋ยวใส่เข้ามาลงท่าน งานลูกชิ้นเฮาจะเป็นลงท่านหรือบ่ลงท่าน เอาเดินทางมาถึงแล้วนะครับสำหรับทีมงานของ หนุ่ม
อยากให้มันเบิดไว้อยากให้เบิดไว้
หนุ่มธนวัฒน์นะครับ
ครับผม
เดินทางมาถึงแล้วครับเดินทางมาถึงแล้วจะมีการถ่ายทำ
สวัสดีครับ
VCD หรือว่าลง YouTube นะครับอาจารย์โจมาไหมเนี่ย
อาจารย์โจไม่มาครับวันนี้จะมาถ่าย AV
โอ้มาถ่าย AV ฮะ
18บวก18บวก
18บวกแล้วพี่น้องเนาะ
เอ
AV หรืออย่างวะ
AV ตัวเนาะ
โป้ไปรวด
AV
นักโป้บ่
โอ้
โอ้ตัวถอดเสื้อวัตถุคนหนุ่ม คนเห็นบ่นั่นใส่หมวกไว้นั่น
เอาวันนี้เป็นการถ่าย 18 บวกนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ของฮ้างสตูดิโอมาแล้วครับมาแล้วพ้นแหความที่2 ศอกนะครับ แต่ใครทำวิดีโอ
15 ศอกครับ
15 ศอกเหรอ
15 ศอกเอาแหวเลย15 ศอก
โอ้ยครับขอบคุณหลายๆ
<laughs> เดี๋ยวตอนนี้กะ
เวลาอีกบ่นานเกินรอนะครับบ่นานเกินรอ
อยู่ข้างน้องแหละครับรอ
อันคณะกรรมการเช็ค
เบิ่งพี่น้อง
ฝากเช็คท่านที่โรงแพนะครับ
ชุมชนด้านเหนือตำบลโพนงามอำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ เพิ่นกำลังจะ
แพเฮ้ากับห่างเฮ้าประมาณ
ลงหนอง ตึกแหครับอยู่ที่
150แพ
หนองวังไงครับ
150นะครับ
เป็น
ห่าง 100
กิจกรรมของชุมชนครับ
100 อันเนี่ย
เดี๋ยวอีกมือสองมือสิมีบุญเดือน 4นะครับบุญเดือน 4
ต้องเช็คให้หมดนะครับต้องมีเรือกลางลงไปตรวจคนนี้เนาะ
เพิ่นก็จะ ลงหนองก่อนทุกปีครับเป็นทุกปี
<laughs> นะ ท่านรัฐมนตรี
แต่ตัวนี้
มันต้องมีเรือกลางติดธงแดงลงไปตรวจเนาะ
เดี๋ยว
ตามตะกี้วะ
เบิ่งนะครับ บรรยากาศไปก่อนนะครับ
<laughs> ขอกราบขอบคุณ
แพ้แพ้แพ้
ผมมีเนาะมีแต่เช่าเหรอ
เอียงละมิวนี่
โอ้ยเสบียงเสบียง
ป้าดเบิ่งในเอียงนี่ นี่ไหมนี่ไหม ของแท้เถอะวะ
สอง ด้านเหนือของประเทศ
ทีมงานแม่บ้านครับเพิ่นกำลัง ขายบัตรครับ
พักกันยืนซื้อมี
อันนี้อันผูกฟรีป่ะครับนี่
บอก100ค่ะ
<laughs>
เส้นละ100ค่ะ
อีกสักครู่
บอกเพื่อนมาแน่นี่ผู้สาวขายบัตรนี่สาวขายบัตร
ก็ยับไปไกลแต่กันว่าผูกร้อย
ไปก่อนไปก่อน <laughs> คุณยายสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ป้าดมันนี่คือเตรียมความพร้อมนะครับ อุปกรณ์มาครับนี่
อุปกรณ์
แม่นนี่แหละลูก
โอ้คุณแม่ทองคำ
อุปกรณ์
กูเก่ง
อันมันถามมาครูเข่งมันไม่ใหญ่ตอบเด็กน้อยบาง
เขาเอิ้นกูเก่ง ล่ะ
แต่ครูเข่งมันจะเป็นอย่างนั้นเนี่ยมันจะเป็นอย่างนั้น
มันคือเป็นจังซี่ไม่ใหญ่เขามาลูบมาค้ำเบิ่งเขาบ่รู้จักนี่
นี่ล่ะครูเข่ง
คู่เข่งสมัยเก่าป่ะครับ
นี่ล่ะครู จกแปะสมัยเก่า
นี่ล่ะนี่ล่ะเท้าเออนี่ล่ะครูเข่ง
อัน นี้ใส่ไม้ได้ปีแล้วครับ
หนตะซื้อมามันแตกก็สามหน่วยละ แตกเท่ากันนี่
ซื้อไหมซื้อไหม
ซื้อไหม
นี่หนตะซื้อปีนี้ ก็แพงคือหยังนี่เฮ็ดบ่ได้ก็
5 4 4 อย่างนี้เนาะ
มืออาชีพอยู่นี่
ขี่ ขี่ยาง
เออ โทษนะครับ
นั่นแหละคุกเข่ง เขาเอิ้นคุกเข่งสมัยเก่า
อันนี้การอันนี้ก็เข่งเงินป่ะครับนี่
อันนั้นก็หม้อต้มแกงกินก็ได้นี่ แล้วปลามาแกงกินได้ไม่ต้องหาได้มาคอยก็ข้างเลย อันนั้นคือหญิง
สวิงครับสวิง อันขอบมันเป็นไม้ยังครับ
แล้วแต่คนที่หาใส่ไม้คอยไม้ ห้องทุ่มไม้หยังไม้
ส่วนมากเขาจะใส่ไม้คอยป่ะครับนี่
เออส่วนมากใส่ไม้คอย
เห็นยังเห็นยัง
เอามีมครับเอามีม
ใส่มิม
นี่
โอ้
แมงต้องเอางาไงออก เอาออก
ตัดมองนี่เลยนี่ตัดมองนี่
เอาออกมาช่องนี้เลย
เออ
มาเด้อ
มาเลยออกเลย ออกมาออกมา
นั่นข้างมิมตัวนี้
เฮ้ยขยายใจ
โอ้
อยู่ไหนล่ะ
ใส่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  ทางไหนทางไหนทางไหน
ประมาณเที่ยงกว่าๆนะครับ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
อ๋อ
มาแล้ว
มันเปิดที่จะตาย
มีมพันธุ์เปิดอยู่
มันเดือด
เกี่ยวเกี่ยว
ตอนนี้คุณ
นี่ประมาณเปี้ย
เที่ยงหรือบ่ายโมงนะครับ บ่ายโมง
สุดยอดดีว่ะ เอาอีแม่กินก็สุดยอดอะไร ไปห้างยางซุมือเดี๋ยวมองนี่
นิดหน่อยได้มิมครับชิมไหมชิมแน่ชิมแน่ หวานป่ะนี่
สุดยอดครับสุดยอดสำหรับผู้ใหญ่นะครับผู้ใหญ่ใจดี
หวานปะไหนวะแก้มตาลขึ้นมานะ
โบ๊ะ อะไรเนี่ยเป็ด
แต่เบิ่งป่าบอลเอาแล้วครับเดี๋ยวเอา จวดโอ้ย <laughs> สีกจอมครับสีกจอม เอาทีแห่ลอยครับแห่ลอยจวด โอ้ จวดทีมจวด โอ้ เอา แห่ขี้กันมาดิ โอ้ เดี๋ยวเนาะมาเดี๋ยวเนาะ
ซอยบ่ได้หรอเนาะไปหาอะไร มานักกดนัก
คนละคนละ
เฮ้ยมันได้หรอ
ปลาโตเนาะ เอาผู้ไทยทำกับไทยทำไปเรื่องปลาข้าวปลาเนก็แล้วที่เกิดมา ทั้งนี้เสียมนตรี เสียมนตรีรถตู้นะครับ เป็นปลาตัวนี้บรถ10 โล
ปลาขยง
ฮึดฮึดฮึด ฮึด เอาละครับอย่ากระพริบตานะครับ โอ้ โอ้ <laughs>
พ่อมันป๋าต่ำตึกตึกมา
มาจากไหนเนาะไหนเนาะขวดน้ำ เอาในปลาน้อยอยู่ปลาน้อยอยู่ นี่ปลาน้อยครับปลาน้อยปลาขาวน้อย โชว์โชว์โชว์แน่โชว์แน่โชว์แน่ เอียงน่ะ
ปลาขยง
โอ้ย
แม่เอาบัดนี้เอาแม่ทับมาบัดนี้
สะเบิงนะครับเด้อผู้ใดจะได้มันปลาไง
ที่ผมเคย แล้วมันหนุ่มกับที่ของเรา นี่แหละผลกรรมเป็นไปเกิดครับ
ปลาขยงไปก้อนตอนนี้
ปาดเต็มเผาอาญะ
กลับไปเอาแหเย็นก่อน
ทำไมล้วน
กลับไปเอาแหเย็นไงวะ
ไอ้เปียกปอดไปเบิดเอา ส่วนบุคคล
โอ้
ขอแก้ไขในการชี้เป้านะครับเป็น
ทางนี้กำลังรอฟังครับมันนี้
นี่ก็มาตายตอนนั้นมันก็เล่นน้ำ
มาเล่นน้ำบ่
มาเล่นน้ำ มาแล้วไม่ได้ก่อน
มีหอยบ่ยายหอยก็มีบ่ บ่หอยดิหอยยังมาหอยจูบบ่หอยปัง
หอยจูบ หอยขมดึงหูมันเหรอ
ไม่บุกก็ไปไว้เลย
ทำแต่น้ำ
จวดซะก่อน
เนี่ยนั่นจังว่าดี โอ้ยลงไปกันลงไปหาครับ ว่ามันไปแล้วเอามันไปส่งความ การบ้านแอลงไปกัน
ปลาลายบ่ครับปลาลายบ่ครับพี่
ครับไอ้ ประธานของห้างถามว่าปลาไหลไหม ก็ น้ำไหลปลาก็ต้องไหล
มีปลาขอประมาณกี่ตัวครับ
ปลาคอ
แล้วที่เขาว่ามีปลาฉลามจริงไหมครับ
ปลาฉลามจริงๆครับอยู่บนบกแล้วครับ อยู่แถวนี้
โอ้วันนี้ก็มี ร้านค้าลูกชิ้นนะครับลูกชิ้น ผู้ใดอยากลูกชิ้น ก็มีครับ กำลังทอดใหม่ๆสดๆเลยครับ น้ำหวานก็มี
ล้มก็ยากครับคนนี้ล้มก็ยาก
ตอนนี้กิจกรรมก็ไปเรื่อยๆครับ บรรยากาศการ ทอดแหตึกแหครับ ของพี่น้องชุมชนด้านเหนือ
เป็นจังไงน้อยใช่
สวัสดีครับ เป็นไงครับ
หมานไป
พัตมาบ่ อ๋อแห่มันแห่มัน
ยับมาหาไอ้เธอยับมาหาไอ้เธอ
ครับผม
หมานไผหมานมันพี่น้องเด้อ เอา ผู้ยืนห่างยืนแท้ยืนฟังนะครับมันหมานน้ำกัน
จังไหนมันสิได้ปลา คนนั่น น้ำ
ไปเลยคุณยายหมานบ่ครับหมานบ่ หมานบ่ได้บ่
อันว่าจะได้ปลาสามตัวนี่บางลานั่น
เอ้โอ้
นั่น
ใส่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 
นั่น
โอ้
นั่น
ปลาบักหอยก็ได้ไรบักหอยน่ะ
เออบักหอยได้หลายอยู่
ปลาบักหอยไหม
มีจะบอเซอรี่หลาย
บุลงไปครับ เป็นกองเชี่ยวเป็นกองเชี่ยวครับโอ้
พยาบาลหรือหุ่นซิป ความมวลความสนุกสนานนะครับประเพณีอีสานบ้านเฮา เอาพอดีมีหอดว่าที่นายกมีหอดว่าที่ต่างๆนะ
โบบี เอา เราลุ้นครับ ไอ้มนตรีครับ คนอ่ะโอ้ย แห่18 ศอก เริ่มแล้วเริ่มแล้วนักร้องเริ่มแล้วอ่ะเนี่ย
แดงตั้งแต่ต้นเดือนนี้นะ
<laughs>
เดี๋ยวนี้ ฝนตกเมืองนอง
บรรยากาศนะครับข้างน้องว่างไงครับ คณะกรรมการ วันนี้มวนซื้อโฮเซลครับสมบูรณ์ใหญ่ครับ
มันมีบุคคลคนหนึ่งครับที่
เตรียมมายะ
เดี๋ยวมายาด้วยช้างเฮ้ย
ที่
มาขนาดเลย
ไม่รู้ว่าอาการจะกำเริบเมื่อไหร่
มันต้นไม้หลายเนาะครับเนาะ
แมนแมนถ้ามีไม้ถือปลาแล้ว
วันนี้เข้ามาเอาเหอะนะครับเด้อ มาเอาเหอะนะครับ
กรรมการก็ว่าจะมาหอยจูบเนาะ
<laughs>
ใช่บุญชีไหม
เป็นอาจารย์
ครับโอ้ยแห่
โอ้เดี๋ยวมายะ
มามิตาเดียวมิตาเดียวมิตาเดียวพี่น้องเอ้ยเอา
ฮะ
เริ่ม
ต่อไปจะเป็นการแกล้งกันนะครับ เอาโยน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 ก่อนโยนก่อนโยนโยน
สำหรับคณะกรรมการนะครับคณะกรรมการให้บัตรเด้อขอประชาสัมพันธ์
ปลาบอล ปลาบอล
ลูกเขียวเขียวคำสั่งคำ
ปลาบอล
มันจะเล่าร้อนเลยนะ
ปลาบอล คนนะ มาแล้วปลาตะเพียนครับปลาตะเพียนใหญ่ อ๋อในแต้มนึงแหละครับ
จำนึงแล้ว
ได้ยินขอตกลงกันเนาะ
ไม่ล้วนๆผมเลย
ที่ทางทิศนี้ว่านั่นเสียแล้วเด้อ 100
ไปละ เอา
เอา
ปากกันยัง3 4บ่3 4ไว้
เสียแล้ว100ครับพี่น้อง
คุณบัวเจ้าได้วง
ยังไงผมมา หัวจักอยู่แล้วว่า มองหันมันท่วม
เอายาวครับยาวยาวยาว
ง่ายมาพี่
<laughs> วันนี้มีคุณครูครับคุณครูเกรียงไกรครับวันนี้มาให้กำลังใจกับ
ผมมา มองหันมัน
พี่น้องนะครับกับชุมชน
พี่
เอายาวยาว
หากัน
โอ้บ่ได้ปลาดอก
ไปต่อได้บ่
ไปเลยทีม ป่าทุนไปป่าทุนไป
บ้านสี่เทื่อได้สองตัวเก่าละ บาทสอง
<laughs>
บาทสองนะทีมนะอ้าวหมดแล้ว เอาขึ้นท้อใจสีขาดแล้วนะ
พอดี มี
เอาเสียแล้ววะนี่
ไปใส่แล้ววะดิ เอาสองแล้ว
มีงบประมาณหมุนรับให้เข้ามา
เอาหมูน้ำแข่งกันวะนี่เอา
เอาไปสิขึ้นก้อนวะเนี่ย
จาก
ไปที่คืนก่อนนะมันนี่ <laughs>
เขตของ ราชการของ
โอ้
ลอยออกมา
ท่านสวตปานี
ไปไหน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 
มาหอดตีนน้องมันไงสิประมาณกิโลหนึ่ง
รุ่นรุ่นฮึดฮึดฮึด
เออ
โอ้
คุณแห่ปากแล้ว
ถามว่าขุดมาหอดที่แล้วผมก็คิดว่าอยากจะ
เต็มมายะ
ขุดแล้วก็วางท่อระบายน้ำออก
หาแต่ปลาที่ชูดกับบ่มี
ปล่อย ไปใน การเกษตรเนี่ย
หาปลาที่ชูดกับบ่มี
คือเขาขุดได้
โอ้ในตัวนึงในตัวนึง
เขาก็วางท่อของงอไว้
ใหญ่ก็ใหญ่โพดใหญ่โพดเฮ้ย
ก็เป็นว่าเขาที่ขุดแล้วที่ปล่อย
เออ
นี่50 ตังค์กันนี่
นะเลยครับ
อันนี้ตัวละบาทครับตัวละบาท
50 ตังค์กันนี่
หาตังค์มาครับ
ถ้าเฮ็ดการเกษตร
ครับครับ
<laughs> ตัวละ 50 ตังค์
กักไว้
ขึ้นมาตะกี้นี่7 บาท 50
ที่ว่า
<laughs>
มันเป็นเกมปิดเกมเปิด
ที่มาแล้วสองตัวนี้งาน50 ตังค์กัน
ถ้าเวลาเขาอยากลงหนอง
ตัวนี้ก็มีตะไมครับ ปลา เอาบ่ท่าน คุณอ่ะ โอ้แม่นแล้วมาดูนี่ แม่นแล้วแม่นแล้ว นี่คือจอมยุทธเด้ เตรียมมาเนี่ย บริการข้างน้องครับเฮฮานะครับเฮฮากันครับ อันนี้เสียงม่วนๆครับจากท่านผู้นำนะครับ
ใจ ลอย ไอ้บุญน้อย
หัวของผู้นำ
ลงคอย
หัวของผู้นำหมู่เจ็ด
ทาง
บ่ธรรมดาบ่ธรรมดา
วัดเอาเด้อครับเด้อวัดเอาเด้อ
<laughs> อันนี้
ลูกควาน8 สั้น 9 สั้นนี่แหละครับ
ตอนนี้เป็นรอบเหมานะครับรอบเหมา
เนี่ยปลาคอเขามันบืนขึ้นมามันก็บ่พอ
นี่ครับอันนี้
พอสมทบนะครับ
อันนี้สมทบโอ้สมทบ อันนี้แก้หนาวแก้หนาว
แก้
จวดจวดให้จวด นี่คือจอมหยุดได้นี่ โอ้ยบ่ธรรมดาบ่ธรรมดา สุดยอด เดี๋ยวพามาเบิ่งปลาครับ
ออกจากคนจน หน้ามน ก็บุญมาเห็น ออดคนที่เป็น เย็นใจฉันตาโต ชื่นอกชื่นใจ ชื่นใจละผัวใหม่เป็นโต
หาตำแหน่งเอาครับ
ขอบคุณทุกท่านครับทุกการรับชมครับมื้อนี้ลงหนองปลาหนองวังใหญ่นะครับบ้านนาเหนือตำบลโพนงาม อำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ครับมื้อนี้
สำหรับความความเป็นผู้นำ
ครับ เซียนทีม มื้อนี้วางแค้นมา
ลูกๆ
ตึกแหมาวางแหมาจับแห
เป็นที่ยอมรับ
มื้อนี้มานมามื้อนี้
หมาน
มานนี่เนาะเอา มันกับตัวสองตัวกับพ่อพ่อเนาะ คันบ่หมานอีหลีโอ้ใจคือตัวอยู่ไสตลาด ตลาดไปซื้อไปแล้วกันซื้อตัวใหญ่เลย
ร่วมกัน
เอาขอบคุณครับเดี๋ยวจะพอกันไปในคลิปต่อๆไปครับผมครับ